ฝันเห็นมะเขือเทศ ช่วงนี้อาจจะได้รับอุบัติเหตุทำให้บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆชีวิตราบเรียบ จะมีแต่ความสุขอย่างต่อเนื่อง จะวุ่นวายใจเนื่องจากสมาชิกในครอบครัวอยู่ในช่วงชีวิตหัวเรียวหัวต่อ ความรัก คุณควรระวังการมีปากเสียงกับคู่ครอง และกับเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ละแวกเดียวกัน คุณควรจะคบหาดูใจกับคนที่มีอายุไล่เลี่ยกับคุณให้มากที่สุด ต้องหลีกเลี่ยงอย่าให้เกิดชนวนแห่งความขัดแย้ง ดวงการเงินการงาน มีโอกาสที่จะเปลี่ยนหัวหน้าใหม่ในช่วงนี้ด้วย คุณยังต้องพยายามรักษาสัมพันธภาพกับหัวหน้าให้ดี เพื่อให้การงานของคุณราบรื่นขึ้น หากคุณสับสนที่จะเลือกระหว่างการทำงานต่อไป หรือไปเรียนต่อดี คุณก็จะได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้ใหญ่ ชายหรือหญิง ผิวขาวท้วม มีอายุ ใครที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดียิ่ง มีโอกาสไขว่คว้าหาผลประโยชน์ได้มาก แต่ต้องขวนขวายด้วยตนเอง เลขนำโชค 3 4 7 2 5 8 5 6 7 9 1 5 8 8 5
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ